ผลงานเจ๊สายนะครับ เที่ยงวัน ฮะ ไปสองโมง อืม หมานอยู่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบไปแล้วครับ ก็ สถานการณ์ที่อ่างเก็บน้ำนี่ก็ ไปถามผู้ควบคุมดูแลและก็บริหารนะครับ เขาว่า อยากให้จัดโซนข้างหลังหรือว่า ให้มันไกลตรงที่ดึงน้ำมาทำประปานะครับ เพราะว่า เขากลัวว่าจะมีคนมา ร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับกินลำกินอะไรมัน ลงไปในประปานะครับ ก็เดี๋ยวลองไปปรึกษาพรรคพวก แล้วก็อีกอย่างก็ไม่อนุญาตให้คนต่างถิ่นนะครับผม ก็คืออนุญาตให้แค่คนภายในตำบลแค่นั้นเอง เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะลองไปปรึกษาผู้ใหญ่บ้านดูนะครับผม ถ้ามีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ อีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็ มาที่ไม้ตก ปลาเหมือนเดิมครับ เมื่อวานเย็นก็ได้มาตกนะครับ หน้าดินไม่มีกินเลยครับ ชะโดมันกวนครับผม ฝูงปลาอยู่ตรงไหนชะโดก็กวนอยู่นะ ตอนนี้ก็เอาลิ้วมานะครับ ช่วงเช้าๆ จะหนึ่งโมงอยู่แล้วครับ <laughs> ชั่วโมงเดียว เอาชั่วโมงก็กว่า ก็ได้อ่อยเหยื่อไปแล้วนะครับ จะมีปลาอะไรมาเข้ามั้ง ลองดูกันครับผม หน้าดินเดี๋ยวลองไปปรึกษาพรรคพวกอีกทีนะครับ หาจุดตกไหมนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าเช้านี้จะโดนปลาอะไรกันไหม หรือจะเงียบนะครับ เมื่อวานเย็นนี่เงียบมาก ตกเลี้ยวก็ได้ยุด ปลาขยงสามตัวครับผม เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ โอ้ โห ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ทำน้ำค้นไว้เลยนะ ว่ายินเสียงป๊บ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  จะโดกวนอะไรฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ตรงนั้น ดังจับจับจับอยู่ข้างๆตะลิง โอ้ ขึ้นพุดใหญ่ๆนะ ซ้ายมือไปนะ ช่วงเช้านี้ก็ครึมๆนะครับอุ้ยยก โดนนี่ไงยกก็โดนสิครับ แต้มแรกครับผม ตะเพียนน้อยปลาสร้อยซะมั้ง เอาละครับเอาละครับทุน โอ้โห โยกทุนอยู่นะครับนะ แต่โยกเบาเบาไม่รู้ว่าปลาว่ายวนทุ่นหรือว่าไง ว่ายวนเยอะ โดนครับยกนี่ไง เฮ้ย มาอีกหนึ่งแต้มเจ๋วครับผม โอ้โหพา ยกทุ่นแล้วพาแล้วครับ ไงโอ้ตัวแค่นี้นี่เอง <laughs> เอาแล้วยกอีกแล้ว โอ้โห พาจวดยังไม่โดน นี่ยัง กินเบานะครับยกขึ้นครึ่งข้อระวังข้อแดง นี่ไง <laughs> ลอยละลิ้วปิวละล่อง โอ้โห ใหญ่จัด นะ นะ โอ้โห เดี๋ยวเราดูริ้วแล้วต่อ ก็นึกว่าไม่ได้อะไรนะครับนี่มีเก็ตติดมาเออเอา วัดพิษก็ยังติดเก็ต เจมาแล้วครับมาตกริ้วเหมือนกัน <laughs> เมื่อวานนี้ได้ไปเยอะเลย สามชั่วโมงแล้วมั้ง เมื่อกี้แต่งั้นเองปลาอะไรขึ้นไม่รู้แรงแรง ขอบตะลิงนี่ โดดดินตุ๊บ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 เดินไปดูไม่ทันนะ น้ำขุนปุยไปเลย
เดินไปได้ไหมนะ
ฮะก็ว่าน่ะลื่นๆน่ะเองจะไปได้ไหมนะ ก็น่าตรงนี้ก็ได้นี่
มันไม่กิน
ฮะเดี๋ยวอ้อยเอานี่ เหยื่อเก๋าอ้อยฮะ
ขอเยอะมาก ขอเยอะมาก
เหยื่อ
เอามาเลยยกมาเลยไม่ต้องไปละ
เป็นลาเอาเยอะเกาอ้อยเอาน้ำละลายไหม
เอ๊ะทำไมเอาออกจากถุงแล้วถุงไม่มีใช้นะพี่วะ
ปลาเริ่มสอดไป นั้น กดลุ นี่ไง เอ๊ะเกาะ เกาะหลังเกาะคีบโอ้โห ไม่ได้เกาะออกพันซะด้วยเฮ้อ ตายเป็นพัก พาวนอีกแล้วของเขา เอาอีกแล้วแปลกๆอีกแล้ว อืมนี่ไง ว้าย เท่านิ้วก้อย วนอยู่นั่นเองว่าอยู่ แล้ว นี่ไงอ้าว่าอยู่ มันพาไปติดกิ่งอันนี้จริงๆด้วยแต่ว่าโดนไม่ได้ระดับสักที กิ่งยูคามัน หักร่วงลงไป ตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่ง แล้วยิกยิกอีกแล้ว เอาแล้วไง โอ้โห กดขนาดนั้นยังไม่ได้อ่ะ เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ยกทอนกด โอ้โหอะไรวะ
ก็มันอ้าปากรอแหละ
อาปากรออะไรไง ยังเบา เอ๊ะมาขยแยกเองได้มาแล้วว้าย เขายังไม่ได้เลยตอนเช้า โอเคโอ้โห ทุนหายไปทันได้รู้ตัว ไม่รู้ฟองอะไรปุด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 ใกล้ๆทุ่นเลย เอาแล้วเอาแล้ว โดนสิยกอะ ฮ่าฮ่ามีไซกันมานิดนึงเฮ้ยใหญ่สุดแล้วมั้ง สามนิ้วก็ไม่ถึง โอ้ โอ้โห น้ำบาน รูปปลาอะไร โอ้โห ขึ้นใจแท้ เวลาตกหน้าดินทำไมเอาแล้วเอาแล้วของเขาเอาแล้ว เอา โดนสินี่ไง ไม่เป็นไรเขาจะหมดเวลาอีกแล้ว โอ้โหรองเท้า ติดดินเหนียวแน่นตึ๊บเลย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วยกไปแล้วไปแล้ว โดนนี่ไง ปลากระมัง ใหญ่ใหญ่ออนนิ้วโป้มือครับ
เหมือนเมียชาวบ้านเขา
เอาเร็วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ดึงเบาๆอีกแล้ว เหลือสองข้อ โอ้โหแดดแรงที่แรง มันขยุกขยิกขยุกขยิกอย่างนี้นะ น่ะหลุดเลย <laughs> ฮ่า อุ้ยเม็ดปลาอะไรวะนะ เม็ดปลาอะไรขึ้นไม่รู้เองใครๆทุนเขา ขึ้นยังแรง ไปกระด้งเลย
กิ๊ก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  คนก็ไม่ชมได้ตัวน้อย ปลาก็ไม่ปลาได้ตัวน้อยก็ไม่ได้
โดน เอ๊ะปลาหมอตะกับปลาหมออะไรปลาหมอช้างเหยียบ <laughs> โอ้ฟองปลาอะไรไม่รู้ขึ้นแรงจริงว่ะ โอ้ เมื่อกี้เจโดนของใหญ่ <laughs> บอกแล้วมันต้องโดนจนได้แล้ว มันมีเม็ดขึ้น
ตาย
<laughs> เบ็ดงางไปแล้วมั้ง เป็นไงบ้างอะ
ไปเลยเอง
ไม่ใช่ว่าเบ็ดอะงางวะ เกาะปากหมิน
ไม่รู้
<laughs>
ทำกันหมดไปแล้ว
เออ โอ้ยโดนของใหญ่นะครับเมื่อกี้คันเยอะโหโค้งเลย
ว่าจะวิ่งมาช่วยสักหน่อยก็ไม่ได้
โอ้ไปไม่ทัน <laughs> แค่สำพึกจะลุกก็
เองเองเองแล้วก็น่าจะรู้
เออ โอ้ เฮ้ยโดนของใหญ่ก็ต้องใจต้องนิ่งเอาไหม
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวโดนจะได้แล้ววันนี้ บอกแล้วมันขึ้นอยู่แถวนี้นี่ ลุ้นของเรากันต่อครับโอ้โหเมื่อกี้โอ้โหขึ้นอีกแล้วนะเองข้างหน้านู่นนะ นู่น นู่น
ก็กำลัง
ปลาอะไรเข้าไม่รู้วะนี่
บอกให้ดูอะไรแค่ว่าก็ไม่รู้อะ
ไม่ใช่ว่าปลาอะไรมันเข้าก็ไม่รู้นะข้างหน้าเข้าไปนี่
โอ้ย
เบาๆแล้ว กินเบาๆอีกแล้ว โดนสินี่ไงยกกระโดนนี่มาอีกหนึ่ง เอาอีกเลย กดแล้ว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  โอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห จิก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 ลง โอ้โหอะไรวะน่ะ เอาเยอะเอาอีกแล้วของเขา น่ะ พาไง นั่นไงพาจริงๆด้วยเออ <laughs> แดดออกป่าก็เข้าดีว่ะ อืม เอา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 มาหามทุนอีกแล้ว ยังไม่ทันจะถึงพื้นเลยยังไม่ทันจะกองเลยโอ้โหโยกเราเอง <laughs> ปลาเล็กแน่นอน สักขนาดนั้น พยายามเขมือบ นิ่งละเอาอย่าง ปลาเล็กกว่า ไม้สุดท้ายแท้ๆละ จะกลับละ อุ้ยตาย ยกขึ้นมาจะเก็บเฉยๆ <laughs> ป่ายังเองได้เอง <laughs> ยีสกน้อย <laughs> ใช่วะน่ะอุ้ยปลาซอยเย็นแล้วน่ะ ยังก็หุ่นยังก็ยีสก เออเฮ้ยไม่ใช่หรอก ลื่นดินก็เหนียว <laughs> ร้อยตัวโลครับ ก็ สิบกว่าแต้ม ก็ <laughs> ตกหลิวนะครับก็ถือว่าหมานยุครับเมื่อกี้แม่บ้านโดนตัวใหญ่เอาไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ลุกไปช่วย ก็ มันนั่นปุ๊บ ทางสายติดปากมิ้นนะครับก็เลยรุดไปเลย อ่ะไงแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับตกหลิว กับเกมชิงจังหวะ ชิงไม่ชิงไม่รู้ครับวันนี้มัวไอตัวมดเดี๋ยวดึงเดี๋ยวโยกเดี๋ยว ไปครับผมลำลากันก่อนนะครับ ถ้าตกหน้าดินเรามีข่าวสารอะไรยังไงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม ไปสวัสดีครับ ผลงานเจสายนะครับเที่ยงวันฮะไปสองโมง อืม
ล้น
หมานอยู่ครับ ปลากระมังก็ใช้สวยอยู่ปลาขยงเยอะ ฮะถือว่าผลงานวันนี้ก็ ถือว่ากินดีอยู่นะครับ